เป็นพลัง support ให้กันแบบนี้ตลอดไปโอเคไหมครับใครอ้อสองสิไปเบิร์นบอ อ่ามันต้องไปนะ เข้าใจป่ะ แล้วก็กดดันบอสโจนะว่าให้มีเน็กนฤพลน้ำโอเคบอภาคสองนั่นน่ะ เออ
มีอยู่แล้วมีแล้วขาดไม่ได้ดอกเน่งได้เลยพ้นนะนะ
เสียงกินดังๆให้พี่โจหน่อยครับ มันเป็น
ค่ายอสองค่ายอสองมีแท้แน่นอนเน่งนฤพล
อ่ามันเป็นการกดดันทางอ้อมตัว เออก็ดีขึ้นกันได้สิได้เงินซื้อที่ให้แม่อีกแปลงหนึ่งบาทเถอะ นะครับวันนี้ครับ ไม่อยากรบกวนเวลาของท่านอื่นมากไปนะครับผมผมมีหนึ่งผลงานเพลงที่ที่เป็นผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของผมเลยนะครับเพิ่งปล่อยเมื่อวานนี้นะครับซื้อเพลงมาก้อนแก้วก้อนคำนะครับผมยังไงก็แล้วแต่นะครับผมฝากแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากแฟนคลับของอีหลาครับผมเข้าไปฟังเพลงนี้ของผมครับก้อนแก้วก้อนคำลองฟังดูนี้ครับผมมือนี้ร้องที่นี่ที่นี่แบบสดๆตรงนี้นะครับผมลองฟังดูนะจ๊ะ หนึ่งผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของผมในนฤพลครับผมก้อนแก้วก้อนคำหาฟังได้แล้วในทุกๆแพลตฟอร์มนะจ๊ะ เองกับเจ้าตัว ฟ้า กลับมาเช็ค ในวันที่หัวใจ ของอายมือ มันเลยมัน มาไปไปไป บอกต้องห่วง น้อง ทำเงิน เจ้า วันนี้ที่ได้เจอหน้า ตั้งแต่สอง ยังติดตามความเคย ตามนะครับ แก้วก้อนคำขอต้องให้งามความเป็นไป ก่อนแก้วก้อนคำขอต้องให้งามความเป็นไป สั่งพ่อ ยังบอกเจอ ทุกใจ สบายดี สองแก้มในใจ ไม่หาไม่ไปแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับ ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับผมขอบคุณแฟนคลับสาวน้อยขอบคุณที่รักและเอ็นดูผมเน็คนฤพลนะจ๊ะ สาธุ เป็นรอ ที่จะ หากสา เป็นห่วงหาก พอไอ้ขอจีบอน เก็บ ขอเบาน้ำความเป็นไอ เธอห่วงเธอที่ขอไปเกิด ก่อนแก้ก่อนคำขอเบาในน้ำความเป็นไอ สัมพอ ยังบอกเธอ ความเป็นใจ สบายดี ไม่ได้ ไม่พาไม่ไป ส อาจจะได้บอกว่าขายรักขายรวยใครปรบมือดังๆขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆนะครับ
เย้
โอ้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เน็คนฤพลนะคะ
ครับผ ม
สุดยอดไหมพี่อุ้มบิม
สุดยอดมากเลยพระเอกไออ้อ
ขอบคุณครับ
ต้องขอชื่นชมเลยนะครับขนาดว่ายังสุขภาพไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังมาเพื่อบอสโจจริงๆนะครับ
นักร้องจิงโจ้ เปลี่ยนว่าจิงโจ้เห็นไหมเรา
แล้วจะ
นักร้องจากแกรมมี่โกลด์นักร้องจิงโจ้
แล้วจะแล้วจะ
สุดยอดมาก
ครับผม
ๆวันนี้อยากอยากจะบอกอะไรถึงบอสโจในวันนี้ไหมครับเห็นบ่นคิดถึงกันบ่อยๆในเฟซบุ๊ก
โอ้ ผมคิดถึงตลอดเวลาในตอนที่ใครอ้อปล่อยเราคุยกันทุกวันนะครับผมแล้วก็ในช่วงที่บอสโจกำลังเตรียมงานเนี้ยเพื่อที่จะให้น้องๆโอ้ยไม่ใช่น้องๆสิเพื่อที่จะให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมมาร่วมงานกันก็ไม่ค่อยได้คุยกันเพิ่งได้มาคุยกันสองสามวันหลังนะครับผมก็รู้สึกดีใจ
ครับ ฝาก แฟนๆนำซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับชื่อ
ครับ ก้อนแก้วก้อนค่ำครับ
ปล่อยเมื่อวานนี้กำลังใจเดี๋ยวพี่น้องดีซี่สาวน้อยพี่บันแพงเขาไปแช่คนละแช่ให้พี่เด็กเนรพลก้อนแก้วก้อนคำ
ครับ ครับผม
นะครับฝากไว้น้ำเนาะ
ฝากไปด้วยครับผม
บอกกลับงานแล้ววันนี้เนาะ
โอ้ผมนั่งอยู่แถวนี้แหละครับผม
อ่า
อาเสียงผมซักไม่เท่างับงับงับไปทั้งนั้นทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย ครับผมวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมผมเชื่อว่ามันเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีมากๆที่ศิลปินที่มายืนอยู่ตรงนี้แล้วเห็นแฟนคลับที่หนาแน่นแบบนี้นะครับในคืนที่ฝนตกในวันที่ฝนตกดีมากขนาดนี้ผมว่ามันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกๆคนทำคือปรบมือให้ตัวเองดังๆหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
เย้
น่ารักมากๆ
เราจัดขึ้นครั้งนี้ครั้งแรกครั้งต่อไปสีมาบ่ครับ
อ่า
มาเด้อ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวสีเห็นโดมยาวไปอีกได้ปะเนี่ย
โว้
เดี๋ยวจะเราจะทำโดมออกไปยาวๆอีกว่าเนี่ยอาจจะเปิดวงปิดวงอยู่นี่ก็ได้
ครับ เลยเหรอครับ
ไม่ต้องไปเสี่ยงฝนเลย
อ่า
อ่ากลางหน้า
ครับ
ครับ
อ่ะผมเน็คนฤพลครับวันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่ตรงนี้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ทำงานแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมอยู่ทางไลฟ์สดอยู่ทางบ้านด้วยนะครับผมและที่ขาดไปไม่ได้นะครับขอบคุณบอสโจครับที่ให้ผมมามอบความสนุกสนานตรงนี้ครับฮักครับอายครับครับผมสำหรับผมเน็คนฤพลขออนุญาตอวยพรให้ทุกๆคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมเน็คนฤพลขออนุญาตทำหน้าที่ตรงนี้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
เน็กนฤพลแกมเมโกครับหรือ บักเคน บักเคนจากภาพยนตร์เรื่องค่ายอ้อครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงพิเศษนั่นก็คือ
อีหยังครับพ่อ
แฟนเพลงวันนี้พิเศษสุดเลยเป็นวันคล้ายวันเกิดพอดีเลย
โอ้ของใครครับพ่อ
ของพี่อูครับนี่
โอ้
วันนี้มาสองโต๊ะเลยนะครับนี่
เซอร์ไพรส์มาก
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday วันนี้คล้ายวันเกิดพี่สาวนะครับจองโต๊ะมาสองโต๊ะเลยพี่อู๋จากจังหวัดขอนแก่นแฟนๆสุดสายใย
จ้า ค่ะ ค่ะ เป็นบ้านอาสุสายใยค่ะ
แมนครับเอาให้พี่สุอวยพรก่อนเลย
ค่ะ น้องสาวนะคะขอขออวยพรให้พี่สาวคนสวยพี่อูนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกท่านหนึ่งนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวเอื้อนเด้อจ้าเด้อเพิ่นอยู่อังกฤษ <laughs> แต่ว่ามือนี้บังเอิญมากๆค่ะบอสเป็นตรงมือเดียวกันกับวัน meeting พอดีนะคะ ก็จัดใส่มือนี้น้ำกันเลยขอบคุณสำหรับบอสด้วยนะคะ แล้วก็มือนี้น้องก็ขออวยพรให้เอื้อยมีความสุขนะคะร่ำร่ำรวยๆเฮงเฮงปังปังยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อจ้าเด้อ
อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ครับ
ไปลิ้นล้วน อยู่ดีไม่แห้งรวยแล้วขอให้รวยอีกสมหวังดังใจปองนะครับอยู่ดีไม่แห้งด้วยนะ
อะไรสักอย่างอยากจะบอกบอสอะไรสักอย่างได้ไหม จริงๆอ่ะรอสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปโชว์ที่อังกฤษมาก แต่บังเอิญได้ยินข่าวว่าอุ๋งอิงไม่กล้าขึ้นเครื่องบิน
เซอร์ไพรส์มาก
ไปดิเดี๋ยวกีฬากำลังหัดขึ้นเครื่องบิน
อีลาไปบอ
อ่า
อีลาไปบอ
ไปเนาะอีหลาข่อยเนาะ
แล้วก็อีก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 พรหนึ่งนะ
ไปด้วยจ้า ครับ
สู้ๆได้อีหลา
ขอบคุณ
ปังปัง I love you
จ้าเลยขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you.
มีสุขมากครับพี่โอเนาะวันนี้นำทีมงานมาสองโต๊ะ นะครับมาจากจังหวัดขอนแก่นลำด้วยอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่สาวเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณแฟนๆนะครับทุกโต๊ะทุกที่นั่งในค่ำคืนนี้แล้วก็แฟนๆในไลฟ์สดวันนี้อย่าเฝ้ารับ เรามีความสนุกสนานจนถึงตีสามวันนี้เนาะพี่อุ้มอิมเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
สอดแจ้งครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากมายครับเอา